สวัสดีครับท่านผู้ชมอาจารย์มงกุฎสิงหนันท์โหรดวงขุมทรัพย์ มาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ วันนี้เรากลับมาบริการข้อมูลทางโหราศาสตร์ ดวงดาวบนฟากฟ้าเป็นดวงดาวที่มีผลต่อทุกคนทุกท่านนะครับ ไม่มีใครสามารถหนีแสงแห่งองค์พระสุริยเทพได้เลย แล้วก็ไม่มีใครที่จะไม่ได้รับแรงโน้มถ่วง ทั้งจากโลก จากดวงดาวต่างๆแม้เราจะไม่เห็นเขาเพราะอยู่ไกลนะครับ แต่ก็ยังอยู่ด้วยกันในระบบสุริยะจักรวาลนี้ ที่นี่เป็นที่ที่อัศจรรย์มาก ที่นี่เป็นที่ที่มีมากมายเหลือเกิน ที่เรายังศึกษาไม่หมดไม่รู้จักแล้วก็ยังไม่ถ่องแท้นะครับ แต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ย คนโบราณ ย้อนเวลากลับไปประมาณสักหนึ่งหมื่นปีที่แล้ว มีความรู้วิทยาการบางอย่างที่อธิบายไม่ได้เหมือนกันนะครับ สามารถล่วงรู้ได้ว่าจักรวาลนั้นมีอะไรบ้าง มีดวงดาวปรากฏอย่างไรหมุนอย่างไรใช้เวลาอย่างไร โดยที่ไม่มีอุปกรณ์กล้องดูดาวอะไรทั้งสิ้น นั่นคือจุดกำเนิดของหลักวิชาน่าอัศจรรย์วิชาโหราศาสตร์ ผมใช้โหราศาสตร์อินเดียนะครับ Vedic Astrology หรือโหราศาสตร์ที่มีต้นรากต้นเขา มาจากคำสอนของพราหมณ์ฤาษี รับความรู้มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าอีกทีในคัมภีร์พระเวทนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็เอาข้อมูลเหล่านี้ มาไกด์มาเป็นข้อมูลทางธรรมชาติละกัน มาศึกษาดูและปรับตัว วันนี้เราคุยถึงดวงการเงิน การงาน สิ่งต่างๆที่เป็นความมั่งคั่งเป็นหน้าที่ของอาจารย์มงกุฎครับ เรามาคุยกันว่าดาวดวงไหนอยู่ที่ไหนเป็นอย่างไรแต่ละราศี เวลานี้สำหรับชาวราศีเมษ ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้าเมษายน นะครับไปจนถึงวันที่สิบสี่ พฤษภาคมท่านคือคนที่มีดวงอาทิตย์ หรือสุริยเทพอยู่ที่ราศีเมษ ที่ไฮไลท์สีแดงไว้ นะครับซึ่งตอนนี้องค์พระสุริยเทพบนฟ้า ในช่วงปักแรกของเดือนมีนา หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคม องค์พระสุริยเทพจะยังอยู่ที่ ราศีกุมนะครับ ท่านก็เตรียมจะย้ายเข้าราศีมีนนั่นแหละแต่ตอนนี้ท่านก็ยังอยู่ราศีกุม อย่างน้อยๆสิบสี่วันแรก ของเดือนมีนาคม ท่านก็ยังอยู่ราศีกุม การที่ท่านอยู่ราศีกุมนี่เป็นข่าวดีของชาวราศีเมษ เพราะว่าสุริยเทพหมายถึงความสำเร็จในหน้าที่การงาน สุริยเทพหมายถึงความเป็นใหญ่เหนือทุกๆอย่าง นะครับ เพราะนั้นใครที่ทำธุรกิจ มีการวางแผนใหม่ มีเรื่องรับผิดชอบเยอะ นะครับ มีภาระหน้าที่ต้องบริหาร สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณวางแผน สิ่งที่คุณปรารถนา จะเป็นลาภ เป็นผล เป็นผลกำไร เป็นสิ่งที่เรียกว่าประสบความสำเร็จได้ง่ายมาก เพราะว่ามันเป็นวันเวลาที่ดวงดาวพระสุริยเทพ กำลังมอบความสำเร็จให้กับชาวราศีเมษนะครับ ในช่วงเวลานี้ปักนี้ มีปรากฏการณ์สำคัญอยู่อีกอย่างหนึ่งที่ต้องบริการข้อมูลนะครับ ก็คือดาวพระศุกร์ นะสุกราอาจาริยเทพ ดาวพระศุกร์ผู้เป็นอาจารย์ของเหล่าอสูร ผู้เป็นพราหมณ์โยคีที่ร่ำรวย อย่างมาก จากเวทางคศาสตร์อันเกี่ยวกับทรัพย์นะครับ เป็นอาจารย์ของเหล่าอสูรที่อสูรเกรงใจมาก ตอนนี้ท่านอยู่ที่ราศีมีน แต่ในวันที่ สิบสอง มีนาคม ตัวองค์พระศุกร์ดวงนี้ จะทำการยกย้าย เข้าสู่ราศีเมษ เมื่อท่านย้ายเข้าสู่ราศีเมษ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ชาวราศีเมษ จะมีนายทุนคนใหม่ ชาวราศีเมษจะมีแหล่งทุนใหม่ ชาวราศีเมษจะมีเงินใช้มั่นคงมากขึ้น ชาวราศีเมษค้าขายอะไรผลกำไรจะเพิ่มขึ้น ชาวราศีเมษอยากได้อะไรที่มันต้องใช้เงินเป็นปัจจัยคูณ แม้จะเป็นการกู้การขอการขาย ก็จะประสบความสำเร็จ เพราะว่าองค์พระศุกร์คือตัวแทนของทุน นั่นเองนะครับ มองไปทางสุริยเทพท่านบอกว่าให้ลาภนะ มองไปที่พระศุกร์ท่านบอกว่าเอาทุนไป นั่นก็หมายความว่า ชาวราศีเมษเป็นหนึ่งในราศีที่น่าอิจฉาสำหรับปักนี้ ปักหน้าจะเป็นยังไงก็ติดตามอัปเดตกันที่ channel นี้นะครับ กระดิ่งระฆัง และการกดติดตามจะช่วยให้คุณไม่พลาดการ รับรู้ข่าวสารจากพวกเราทีมงานของ Channel และอาจารย์มงกุฎขอบคุณที่พวกเรารับชมแล้วก็ส่งหัวใจเล็กๆ คอมเมนต์คำชมให้กับทีมงานนิดๆหน่อยๆ แค่นั้นก็ชื่นใจแล้วครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ